สวัสดีครับทุกคนอยู่บนถนน 305 นะครับ ที่นี่เป็นแยก 3 แยกนะครับ สุพรรณิกา หรือว่าฝ้ายคำนั่นเองนะครับทุกคน เห็นคนหาปลานะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไป น้ำนี้ไหลมาจากโน่นแหละครับเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ มาจากแม่น้ำทางโน้นนะครับ แม่น้ำนครนายก ไหลลงมาครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะไปรวมตัวกันที่นะครับคลองรังสิตไปออกเชื่อมไปสู่แม่น้ำบางปะกงจนได้นะครับ ลัดเลาะไปมาตามคลองต่างๆ เราอยู่บนถนน 305 แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น 305 นะครับ ช่วงนครนายกไปองครักษ์นะครับ แล้วก็องครักษ์ไปที่รังสิต ฉะนั้นเราคือถนน 305 ขาเข้าครับตอนนี้ เกาะกลางนะครับ สังเกตว่าจะมีต้นฝ้ายคำหรือว่าสุพรรณิกานะครับ ต้นไม้หรือดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายกครับ ข้างทางแถวนี้ก็ไฮไลท์นะครับ มีหนูนาบ้าง มีขนมตาลนะครับ มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ข้างทาง ของชาวบ้านโดยแท้เลยนะครับ บางจุดก็จะมีประมาณว่าผลไม้นะครับ ตามฤดูกาล แต่ที่เห็นว่าไม่น่าจะใช่ของท้องถิ่นที่นี่ก็น่าจะเป็นน้อยหนานะครับ มีหลากหลายพันธุ์เลย น่าจะมาจากที่กลางดงนะครับ ที่ปากช่อง ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกปลาแห้งอะไรต่ออะไรนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่สนับสนุนให้ขายข้างทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้จอดซื้อขาย แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับ เพราะว่าไหลทางก็ไม่ได้กว้างนะครับ นอกจากว่าเป็นร้านค้าที่ปลูกสร้างขึ้นมาอย่างเป็นทางการก็จะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ เรากำลังอยู่บนถนน 305 ขาเข้านะครับ ปกติจะนำเสนอแต่ถนน 304 ใช่ไหมครับ กับ 33 สุวรรณสอนเนาะได้ยินกันทุกวันเลย เป็นขาเข้านะครับ มุ่งหน้าสู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นแหละครับ ตลาดรังสิตนะครับ ถ้าตรงไม่หยุด แต่ว่าคลิปเราก็จะไปสิ้นสุดประมาณแยกสะพานมัฆวานนะครับ แยกมัฆวานนะครับ ชื่อแปลกๆใช่ไหมครับ มัฆวานรังสรรค์ปกติจะอยู่แถวคลองผดุงกรุงเกษมหรือเปล่าครับ ข้างใน เขตพื้นที่ชั้นในนะครับ แถวพระนครเมืองเก่ากรุงเทพบางกอกของเรานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่านะครับโรงเรียนนายร้อยจปรได้ย้ายมาอยู่ที่ เขาชะโงกนครนายกนะครับ ฉะนั้นก็เลยยึดถือตรงนี้แหละนะครับจำลองสะพานมัฆวานนะครับมาไว้ที่ นครนายกนะครับ บริเวณที่เป็น สี่แยกนะครับ แยกออกจากถนน 305 นะครับ รังสิตนครนายก ถนนที่มาตัดขวางให้เป็นสี่แยกก็คือ ทางหลวง 3428 นะครับ ท้ายๆคลิปจะเจอนะครับ ป้ายเขียนว่าแยกมัฆวาน ส่วนสะพานเขียนเต็มยศเลยนะครับ สะพานมัฆวานรังสรรค์ครับ ตรงกับที่กรุงเทพเลยนะครับ แถม ลวดลายสะพานหรือว่าหัวสะพานต่างๆ นี่จำลองแบบกันมาเลยนะครับ เหมือนกันเลย หน้าฝนนะครับมีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำสีเขียวขจีสบายตามากมายเลยนะครับ สดชื่นมากๆ ข้างขวาฝั่งโน้นนะครับ ติดกับถนนที่วิ่งสวนมานะครับ จะเป็นคลอง เป็นแม่น้ำย่อมๆนะครับ ทางซ้ายก็จะสังเกตว่าเห็นเป็นเรือกสวนไร่นานะครับ สลับกับร้านค้าเพิงขายของบ้างอะไรบ้างนะครับ ทั้งชาวบ้านอยู่เดิมแล้วก็ คนที่มาทำ สร้างเพิงขายของด้วย นั่นแหละครับไฮไลท์ตรงนี้ก็คือ ร้านบะหมี่ชื่อดังนะครับ ตลกชื่อดัง บะหมี่โหน่งนะครับ ขายดิบขายดีตลอดเวลาเลย ก็นั่นแหละครับ โปรโมทให้นิดนึง ผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยนะครับ มีที่ ท่องเที่ยวเช็คอินเยอะแยะเลยข้างในร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ บะหมี่โหน่งครับผม นำเสนอสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ จากถนน 305 รังสิต องครักษ์นครนายกครับ